สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง คลิปนี้กะอยู่หลังบ้านแล้วพี่น้องตอนนี้บ่าวเอื้อกำลัง
เลือกตัวต่อยไว้
อะไรก็
สี่หาหน่วยอยู่นะ จะต่อยไว้
โอเคนะพี่น้องตอนนี้บ่าวเอื้อกำลังสิต่อยหมักหุ่งลงไปอ่า อ่าให้ทั้งวัดเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะมีงานอยู่ถวายเพลอยู่วัดบ่าวเอื้อก็เลยสิเอาหมักหุ่งไปเนาะเพราะว่าหมักหุ่งเฮามันเริ่มจะข้นจะหยังก็เลยว่าสิต่อยลงไปทางวัด วัดสมสนุกเนาะพี่น้องเพิ่นว่ามื้อนี้น่าจะแม่นอ่า อิหยังเขาเจ้าเอิ้นหยังวะธรรมสัญจรบ่มื้อก่อนนั้นบ่าวเอื้อคิดว่าธรรมสัญจรที่ไหนได้เอาบ่แม่นเขาเขาเจ้าทำบุญเก้าวัดพะนะ อืมมื้อนี้ก็เลยสิเอาหมากหุ่งลงไปไอ้ ให้เขาเจ้าตำสู่แขกกินนะพี่น้องไป ต่อยหมากหุ่งกัน โอ้ย สอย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  ฮึบ ฮึบปึ้ม อืม หมากน้อยก็มี หมากใหญ่ก็หล่น อึ๊บพึ่งสองลูก อันนี้จะหักไหมเนี่ย อันนี้เอาอีกสักสามลูก เนาะ เออ ทุ่มโอ้ เอาคือบ่ลง อ๋อมันตัวใดบัดทีนี้ มันคือบ่ลง โอ้ย เจ้าก็ต้นน้อยๆนี่ก็ อืม เอาอีกลูกหนึ่ง พอ เก็บใส่ถุงกันโอ้ย มา เก็บใส่ถุงก่อน หนึ่ง สองว่าเมื่อนั้นเขาต่อยลงไปแล้วอยู่โรงงานอีกสาม สี่ ห้า โอ้ หกลูก เอาโรงงานอีกสามลูกเพิ่นว่า ทุกคน บ่เอื้อแวะเอาอ่าหมักหุ่งอยู่ที่โรงงานอีกสองสองสามลูกเนาะ ก็สิบึ่งลงไป วัดทรงสนุกแล้วบัดทีนี้ เจ้ามีงานหยังไปไปติดตามชมนำกันเนาะเบิดซุผู้ซุคนว่าเขาเจ้าตอนนี้กำลังอ่าเฮ็ด อิหยังกันแหน่ เตรียมพิธีอิหยังกันแหน่เนาะก็ไปเบิ่ง ภาพบรรยากาศในงานอีกเล็กๆน้อยๆเนาะเบิดซุผู้ซุคนเนาะ พี่น้องมาฮอดบ้านนาพวกแล้ว ลงซะก่อนเขาเจ้าก็เปิดเพลงทึ่งๆอยู่แม่ยาย สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่ เสียงว่าแม่นอากิน้อย <laughs> เสียงว่าแม่นอากิน้อยวะยังได้อยู่ เอาไว้นะแม่ใหญ่ไว้ตามหมักนึง
บ่ได้เอาลงทำนะ เอารถเขาไว้ก่อน
อืมย่านรถหาย
ได้แนวมันเลย
คัดแล้วบ่
บ่ออกเคยอยู่เนี่ยนะ
เหรอ
มันเป็นคราบนะ
เอามาหรือบ่
ไปไปไปลงก่อนพี่น้อง เสียงเพลงก็ถึงทางถึงทาง อู้ม่วนแท้เด้ แล้วแหละ
แล้วแล้ว
ไปเล่นมื้อนี้บัดมื้อเขาอีหลีเขาบ่ไป
ไปรวม ไปไปพี่น้องให้บาจิวเตรียมมะละกอลงไป บ่หลายปานใดมื้อนี้เพราะว่าเจ๊เพิ่นว่าบ่ต้องเอาลงไปหลายเพิ่นว่า
ได้อ่านเนาะชื่อเสียงเรื่องนามผู้ที่มาประกอบส่วนหรือว่าผู้ที่มาโปรโมทนาเนาะ ต้นแต่ละพึกสามัคคีเนาะ
เลย
หรือว่า
ไปนะมิ
นั้นมีแม่เฒ่าสันเนาะบ้านพวกใต้พวกรถครอบครัวในไร่เก้าบาท
นอนออกได้ เบ้ ยสาวงามของข่อย
แม่หลวงพวกรถครอบครัว บ้านพวกใต้สี่สิบบาทข้าวสารหนึ่งกิโล แม่เก้าน้าพ่อใต้พ่อด้วยครอบครัวสิบพันกีบ
เอามาหุงลงมาให้เขาเจ้าตำแล้วพี่น้อง
กับเก้าบาทเนาะ
ขึ้นครัวแล้วนะจิ้ว
นาละแม่แม่สุขสวรรค์บ้านพ่อใต้พ่อด้วยครอบครัวในหนึ่งร้อยบาทข้าวสารหนึ่งกิโล ต่อมามีแม่เฒ่าจันนะพ่อใต้พ่อด้วยครอบครัวในสี่สิบบาทข้าวสารหนึ่งกิโล
ไปแล้วแล้ว
อย่างก่อน
และมีแม่เฒ่าใจสิบบาทข้าวสารหนึ่งกิโล
ภาพบรรยากาศพี่น้อง
มีแม่เฒ่าโม
อันนี้เจ้าเจ้ามา โมบุญนั่นเองพี่น้อง โอ้คือมืดแท้ อ่ะ
เอามีแม่เฒ่าโมเนาะ
ฮะ
นายตังพร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยเก้าบาทข้าวสารหนึ่งกิโลน้ำส้มสองห่อ
แม่ใหญ่เพิ่นก็มาหลายคนเนาะเขาเจ้ามา
มีส้มสองห่อเนาะขอโทษ
ร่วมทำบุญเดี๋ยวบ่เอื้อสิพาขึ้นไปทางบนให้ทุกคนได้เห็นเนาะแต่ก่อนอื่นสิขึ้นไปทางครัวซะก่อน
สิ้นหนึ่งถ้วย
นะเจียว
มีแม่เฒ่าหน้าเนาะบรรณตังพร้อมด้วยครอบครัวเนี่ยเงินสิบสสองพันกีบ
ไปเบิ่งแม่ครัวสักหน่อยหนึง
มีแม่เฒ่าทุน
โอ้ยแม่ครัวเรากำลังทำอยู่ครัวกิน
มาตังพอด้วยครอบครัวในเงินเก้าบาทต่อสารหนึ่งกิโล
ลาบป่าหรือลาบแล้ว
มาตังพ่อด้วยครอบครัวในเงินห้าสิบพันกีบข้าวสารหนึ่งกิโลน้ำดื่มสองแพ็ค
พากันนึ่งข้าวอยู่วัดพี่น้องจะประมาณนี้แหละพวกยาพอยาทานกำลังพากันมา
ต่อมามีนางวาสนา
อ่ารวม ตัว ลงทางลงกัน นี่บ่เจ้าสวยขาวนะฮะ <laughs> ยิ้ว
เอาต่อ
สวยใส่ที่สวยใส่ที่ขาวยากเลย
มีนางวาสนาพร้อมด้วยผู้ฮัก ของเพิ่นเนาะ
โอ้ ไปไปไปพี่น้อง
มีเงินหนึ่งร้อยบาทน้ำดื่มสองแพ็ค
โอ้สาวฝนสาวแมว อันนี้สิเป็นทางด้านอ่า
ฮัลโหล
ศาลานะพี่น้อง
ฮัลโหล ฮัลโหล
หลังใหญ่
ฮัลโหล
ที่ แล้วก็มี อันนี้อีกอันหนึ่ง ขันบักเบงใหญ่เป็นการเฮ็ดเงินแล้วก็อ่าเป็นใบตองที่ เพิ่นเอามาเฮ็ดอันนี้เนาะเมื่อก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง
ฮัลโหล
แม่ใหญ่ก็มาบ่ อามาลาเด้ซะ ฮะ มาหลายคนบ่
ฮัลโหล
อามาลาได้บ่ได้มาบ่
ไปมันบ่ได้ก็ไป
ฮะ
เวลาเพิ่นเว้ามันบ่ได้ยินแต่ว่าว่าเว้า
มานาว่าบ่
บ่ได้เฮ็ดไหน
เออเพิ่นถามมาวันที่หกบ่ บ่เพิ่นถามมาวันที่หกบ่ เพราะว่าวันที่หกนี่นะได้ก็ต้องได้มา เอาสิย้ายพระนำแล้วก็สิยกไอ้ ยอดอันนั้นได้ขึ้นนะ ทองทองนะ นี่นั่นอยู่ท่านนะ สิยกขึ้นนี่เนี่ย ยกขึ้นหลังคานำแล้วก็สิย้ายผ้าไปฐานใหม่ตัวนั้น นั่นน่ะ สิย้ายจังหันมานี่นะ ฮะ เคลียร์อีหยังเนาะเจ้าน่ะแหละมา นี่บ่
ฮัลโหล
โอ้มาอยู่แล้ว
เจ้าน่ะมาอยู่แล้วก็อยู่ดีมีแฮง
โดยโดย ไปพี่น้องเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่นก็มา
ฮัลโหล
อ่าแม่ใหญ่เฮาไปเบิ่งทั้งครัวกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
นะพี่น้องเพิ่นกำลังจดรายชื่อ เพิ่นกำลังจดรายชื่อที่เขาเจ้ามาโมบุญศีลกินทานนะพี่น้องแล้วก็วันที่หกคือจะเป็นการย้ายพระจากจุดนั้นเนาะบ่สุขทุกคนย้ายพระจากจุดนั้นมาในสถานประดิษฐานอยู่ที่อ่าศาลาหลังใหม่สีแดงเนาะพี่น้องเพราะว่าจะ บูรณะให้เป็น
หนึ่งสอง
สถานที่หนึ่ง
อันหนึ่งสอง
ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญแล้วก็
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ให้ทุกคนมากราบไหว้สักการะบูชาที่เหตุผลที่เราย้ายก็ญ้อนว่า
ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสอง ฮัลโหล
อ่าอยู่ข้างสิมหรือว่าข้างโบสถ์น่ะมัน
ฮัลโหลฮัลโหล
สามารถที่ว่า
หนึ่งสอง
อ่า ย่างอ้อมโบสถ์บ่ได้บ่าวเอื้อกับคุณสราญก็เลยคุยกันก็เลยว่าย้ายซะดีกว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าเดินวัดของเราก็เป็นโล่ง ก็ดีคือกันเนาะเพราะว่าทางอ้ายกี้น้อยเพิ่นก็ ร่วมแรงร่วมใจชาวบ้านพากันมาเทปูนทั้งหมดเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ คลิปนี้ไว้สิขอเก็บภาพบรรยากาศอยู่ในครัวก่อนละกันเด้อ บ๊ายบาย